สควอท ท่าออกกำลังกายสุดเจ๋งที่ไม่อยากให้สูงวัยพลาด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจบ้านสูงวัยใส่ใจสุขภาพนะคะ สควอทนะคะก็เป็นท่าออกกำลังกายที่มีประโยชน์มากๆนะคะ ประโยชน์หลายๆอย่างเลยในท่าเดียว อันดับแรกก็คือช่วยทำให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น ลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้นะคะ ถ้าเราลองสังเกตดูท่าสควอทกับท่าลุกขึ้นยืนนะคะ จากเก้าอี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะคล้ายๆกันเลย การเคลื่อนไหวเนี่ยแทบจะคล้ายกันเลย อันดับที่สองคือช่วยในการขึ้นลงบันได โดยเฉพาะตอนลงบันไดนะคะ เวลาเราลงบันไดเนี้ยกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้าเนี่ยค่ะ จะต้องทำงานหนักมากๆในการที่จะชะลอแรงในขณะที่เราลงบันได ดังนั้นใครที่มีปัญหาปวดเข่าเวลาลงบันได หรือบางคนที่กลัวว่าเวลาลงบันไดเนี่ยมันจะมีการกระแทกที่เข่าทำให้เข่าเสื่อมหรือเปล่านะคะ ท่าสควอทเนี่ยจะเป็นท่าที่ช่วยทำให้การลงบันไดเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็ไม่บาดเจ็บต่อข้อเข่าด้วย อันดับที่สามนะคะ ช่วยทำให้เวลาเรายกของจากพื้นเนี่ยง่ายขึ้น เนื่องจากว่าถ้าเราใช้แรงจากกล้ามเนื้อขาได้มากขึ้นนะคะ ก็จะลดอาการบาดเจ็บที่หลังนะคะ จากการยกของหนักได้ และรู้หรือไม่คะว่าท่าสควอทเนี่ยนะคะ มีประโยชน์ในเรื่องของการประเมินร่างกายของเราได้ด้วย ดูว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีความแข็งแรงเพียงพอหรือเปล่า ดูการทำงานของกล้ามเนื้อหลายมัดร่วมกันว่าทำงานร่วมกันได้ไหม หรือดูในเรื่องของความยืดหยุ่นของข้อต่อ ถ้าบางคนยืดหยุ่นได้ไม่ดีอาจจะทำสควอทไม่ได้นะคะ ดังนั้นผู้สูงอายุบางคนถ้าทำสควอทแล้วมีปัญหาก็ลองมาปรึกษานักกายภาพบำบัดดูก่อนนะคะ เพื่อที่จะประเมินดูว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยมาจากอะไร และเราจะได้แก้ไขปัญหานั้นได้ค่ะ กล้ามเนื้อที่ใช้ในการสควอทนะคะ มีหลากหลายมากมายเลย แต่หลักๆนะคะ ก็คือต้นขาสะโพกแกนกลางรวมถึงกล้ามเนื้อน่องด้วยค่ะ ส่วนคำถามยอดฮิตที่เจอกันบ่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือสควอทเนี่ยเวลาย่อเนี่ยเข่าควรจะเลยปลายเท้าหรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือสามารถที่จะฝึกแบบเลยหรือไม่เลยก็ได้นะคะ ถ้าเราฝึกแบบเลยปลายเท้าแรงเนี่ยค่ะจะตกไปที่ข้อเข่าค่อนข้างมาก แต่ถ้าเราฝึกแบบไม่เลยปลายเท้าแรงจะมาตกที่สะโพกค่อนข้างมาก ซึ่งหมายความว่ายังไง ถ้าเวลาฝึกบางคนมีอาการปวดเข่านะคะ หรือมีอาการปวดสะโพก ถ้ามีอาการปวดเข่าก็อาจจะฝึกแบบไม่เลยปลายเท้านะคะ แรงมันจะตกที่สะโพกมากกว่า แต่ถ้ามีอาการปวดสะโพกก็อาจจะฝึกแบบเลยปลายเท้านะคะ เพื่อให้แรงเนี่ยไปตกที่เข่ามากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แนะนำว่าลองหาสาเหตุจริงๆก่อนดีกว่าว่าอาการปวดเนี่ยมาจากอะไร เราจะได้ทำท่าให้มันถูกต้องนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปหลีกเลี่ยงทำท่าที่คิดว่าทำไม่ได้นะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปแรกของเพจนะคะ ก็ถ้าสังเกตดู ก็คือมืดแล้วนะคะ เพราะว่า สุ่ยหลายเทคมากนะคะ อาจจะได้ตื่นเต้นด้วยนะคะ เพราะเป็นคลิปแรก ยังไงก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ คลิปหน้านะคะ สุ่ยก็ได้ทำ challenge นะคะ ก็คือให้คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยมาแข่งทำ squat ดูว่าใครทำได้จำนวนครั้งมากกว่ากัน ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันมา จนจบคลิปนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ